จะแกงไก่ โอ้บ่แม่นโอ้ สแกงไอ้ตำพริกแกงสิแกงไอ้กระดูกหมูใส่วุ้นเส้นกินแลงพี่น้อง มันกระเด็นกระดอนขอตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แกงกระดูกหมูใส่วุ้นเส้นพี่น้อง ง่ายง่ายสไตล์แอสกาสไตล์ยายแอสกา ใส่เกลือไปด้วย อาหารใจกลมกล่อมกลมกล่อมพี่น้อง แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำปลา แกงง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยย่ายกิน ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน รอให้หม้อเดือดก่อนพี่น้องเคี่ยวจะเข้าก่อน จามจาม น้ำมันหน่อยพี่น้องยายเพิ่มน้ำไปอีกหน่อยนึง มันจะโชกมันจะโชก โอ้ยสิจามพี่น้อง เขียวกันนะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศนะพี่น้อง มะเขือเทศนี่ เส้นยายจะบ่แช่เด้อพี่น้องยายลงเลยเด้อค่ะ วุ้นเส้นนี่ยายจะบ่แช่น้ำจ้ะ แล้วมันจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งดีค่ะ พอดีมันดูดน้ำแล้วมันก็สิแห้งๆพี่น้อง บ่มีน้ำสดดอก <laughs> พอดี มันก็สิดูดน้ำมันก็จะแห้งพอดี พอดีกินเลย คำเข้าคุยเอาตุ้ยเอาตุ้ยเอาเนาะพี่น้อง ยายก็แกงไงวุ้นเส้นยามใดยายก็สิเฮ็ดแบบนี้ซุเทื่อพี่น้องเพราะว่ายายจะบ่แช่เส้น จั่งใดเส้นน่ะเวลาเราเอามาใส่น้ำร้อนจั่งใดมันก็อ่อนอยู่แล้วเนาะพี่น้อง สิจามแล้วพี่น้องได้กินพริก เห็นบ่ มันถือน้ำร้อนมันบ่เหลือดอกพี่น้อง ยายก็สิรอเส้นจักพักหนึ่งยายก็สิใส่อีตู้ เห็นบ่เด้อเส้นก็ พอดีเวลาน่ะก็สิเป็น แห้งๆพอดีพี่น้อง ใส่อีตู้กับต้นหอมพี่น้อง อีตู้กับต้นหอมยายก็สิใส่พร้อมกันเลยพี่น้อง อีตู้กับต้นหอมใส่เข้าไป เห็นบ่พี่น้อง ถ้าถือพริกบ่ได้ <coughs> เห็นบ่พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะเห็นบ่ ไปกินกันค่ะพี่น้อง แกงกระดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อมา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 โซยนำกัน สิโซยได้บ่ล่ะนี่พี่น้อง กินแล้วก็กินบักม่วงนำพี่น้องบักม่วงบักม่วง มามามา ยายใส่ถาดนี่กันหยังกันให้มันเย็นเร็วแกงกระดูกหมูใส่วุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ แกงกระดูกหมูใส่วุ้นเส้นนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาโซยนำกันเด้อ ข้าวแลงข้าวแลง ข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อข้าวที่หนึ่งมากินแล้วพี่น้องเอ้ย นำแต่โตกันเด้อ ไปแล้วค่ะพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายน้องแอดกาด้วยจ้าเด้อบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ